อยู่ลือว่า ยอมมายา น้อหลายลี เอทุบายพี่แห่งนายเธอกะสร้างบ่ตาย มันเรียนมาตายอย่างมันจะบ่ลมบ่ตายมันตัวซะ จากเรียนมาอย่างดอกอันนี้เขตสงฆ์เขตวิสุทธิอยู่ฝากถนนทั้งพุ่น
อันมาฟังลาวดีสะก่อนในหลวงพี่อย่าตัดขาตายไงไว้โถ
เธอกะสร้างดอกบ่ตายตั้งแต่เนา เนาอยู่บ้านในวันเมื่อที่แต่งงานนะฉันบ่งานเปิดได้แม้แต่ประตูกุฏแม้ประตูหัวใจแม่นบ่ยอมเผยอา นะมาทำไม ไก่ปานนี้บ่ง่ายที่ บัดเดินยางเขา พาเป็นแม่ห่างสันบ่นองแม่นบ่ถึง
บ่ท่านได้แต่งงานหลวงพี่
เขาปะถิ่มติ
บ่
จังหนีมาบวชนี่
หนีย้อนบ่อยากแต่งงานย้อนคิดนำหลวงพี่สิเว้าความจริงให้ฟังสันดอกจ้า
มันเป็นหน้ามึนหน้าด้านคักเนาะ
หลวงพี่
เขาปะถิ่มมาติ
บ่
เขาบ่เอาซ้ำมาติ
บ่
จังหนีมาบวชเฮ้ย โอ้ยเด้เนาะเธออยากเอาน้ำตาลดอกมาล้อมพอให้พี่นี่สงสารสาดน้ำตาลแหลมปีบ่อาจกินยันเสียทอง น้องนาที่อยู่ทั้งบุญนะไว้หลวงก่อนได้เกิดคนพอปันเสียนเข้าปุ่นอย่ามาหลอกให้พี่ลง นะเธอนั้นจงใจมันสละฉันเอาผู้อื่นเดี๋ยวนี้ยามค่ำคืนพาบอกวันสิเกี่ยวยุ่งขันจ่าเว้าต่อผู้ยิ่งยาสำบ่อยยิ่งอ้อยอีกจักน้อยสิโมโห พระกะคนคือคนบ่แม่นต่อ คอนไม้ นะ ฉันช้ำใจพอ ยังเดียว เจ็บระบมปานไข่ปมมาแผลพวมหายละทมเธอสิมาเติมซ้ำมันทำไม่ดอกเงาคืนนะเอารีบกลับคืนอย่ามาเบาเรื่องเก่าๆมันเจ็บแผลฉันบอกแค่พอนิดคิดว่าเจอฝันลายไปตายใส่กับไปทอนนะอาตมาบ่อ่อนสอนสลาเดียวเมื่อทุกอย่าง ผัวของเธอคงบ่ตายผัวของเธอคงสิตายคันบ่สันคงสิเป็นดอกแม่ห่างจึงมาสร้างบวชชี นะเธอได้ยินหรือไม่รีบกลับไปพ้นหมูให้พ้นตาให้พ้นหู อย่าซ้ำอ้อยดอกยิงอ้อยจ้างให้ฟังจักเกตแปดร้อยสิวถูอีกสามนี่ขึ้นทอนนะแม่ อา